I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 hey. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right.
สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอลานสักนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผม แปลงนี้จะเป็นงานขุดสระเก็บน้ำนะครับ ขนาด 3 งานกว่าๆนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ แปลงนี้อยู่บริเวณเขาผาแรดนะครับ อุทัยธานี ถ้าคนจังหวัดใกล้ๆนี้น่าจะรู้จัก ก็ขอเริ่มต้นด้วยสระน้ำนะครับสระน้ำนี่มีหน้ากว้าง 30 เมตรนะครับ จากท่อ PVC ตรงนี้เนาะหัวมุมเนี้ย ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลย 30 เมตรครับ แล้วก็หัวมุมนู้นฟืบขึ้นมาถึงหัวมุมนั้นอีก 50 เมตร เป็นรูปผืนผ้านะครับ30คูณ50นะครับ สระน้ำนี้มีความลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ 4 เมตรแบบเป๊ะๆนะครับ อันนี้เราใช้กล้องยิงระดับเช็คเลยนะครับ ไม่มีลักไก่แน่นอนนะครับ โดยที่นะครับชั้นแรกจะขุดลงไปนะครับ ที่ความลึกเมตร50เซนนะครับ แล้วก็นะครับวางชานพักไว้เมตรอีกเมตร50เซนรอบเลยนะครับเมตร50เซนรอบเลย ที่เหลือก็จะลงไปอีกนะครับ2เมตรกว่าๆนะครับให้มันจบที่4เมตร50อะครับไอ้4เมตรถ้วนขอโทษที มันหลายแปลงหลงๆลืมๆ ก็ ตรงนี้จะเป็น <coughs> ทางเอาไว้สำหรับลงสระนะครับเจ้าของที่ต้องการไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเผื่อไว้เอารถเอาใส่รถเข็นเอาอุปกรณ์ปั๊มน้ำลงไปประมาณนี้ครับผมก็จะเว้นให้ถึงพื้นสระเลยนะครับ เวลางานขุดจริงผมวัดจากพื้นดินเดิมนะครับลงไป1.50 เมตรวางชานพัก1.50 เมตรลงไปอีก2.50 เมตร ก็จะรวมเป็นที่4 เมตรพอดี นะครับ ตอนนี้เจ้าของที่กำลังปั๊มน้ำบาดาลเข้ามาในสระน้ำอยู่นะครับ บาดาลมี2จุดนะครับก็จะเข้าแล้วก็ท่อหน้า6นี้เราวางไว้สำหรับ ดักน้ำในไร่มันที่เป็นพื้นดินเดิมเอาไว้เข้าสระ นะครับ ดินที่ขุดทั้งหมดนี้นะครับไม่มีการเอาออกนอกแปลงนะครับจะถมอยู่ในแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นคันสระเนี่ยครับความกว้าง6เมตรสูง1เมตรนะครับล้อมรอบสระเลยนะครับ แล้วก็แปลงถมตรงนี้ก็ประมาณ1ไร่นะครับประมาณ1ไร่นะครับความสูง1เมตรเหมือนกัน ถนนกว้าง9เมตรนะครับถนนทางเข้าออกกว้าง9เมตร แล้วก็โคกเล็กนะครับพื้นที่ประมาณ2งาน80ตารางวานะครับยกสูงอีก1เมตรเหมือนกัน ที่เห็นนี่ได้ดินจากสระนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูงานแนวงานขุดนะครับ เนี่ยครับเดินลงไปได้สบายๆนะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยนะครับ request มาได้เลยว่าอยากได้ทางลงสระไหม หรือว่าให้ปิดเป็นสระสี่เหลี่ยมไปอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้แนว slope ขอบงานขุดแล้วก็จะเหมือนเดิมนะครับ เรียบเนียนเหมือนเดิม นี่ครับนี่ผมยืนอยู่ที่ก้นสระเลยนะครับ แนวงานขุดก็จะเป็นแนว slope นะครับ แนว slope นะครับ จะตั้งกว่า45องศานะครับจะตั้งกว่า45องศา เรียบๆนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ จะต่างจากรถทั่วๆไปที่ขุดกันนะครับ อันนี้กำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ผมใช้เวลาไปประมาณ8วันนะครับผมวันนี้ก็เสร็จแล้วกำลังจะย้ายเครื่องจักรออกนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ อำเภอตาคลีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ราคางานนะครับ แบบนี้นะครับที่เราเหมาขุดสระนะครับ ผมเอาสระน้ำเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะว่า เจ้าของที่ก็บอกได้เลยว่าอยากจะถมตรงไหนถมสูงเท่าไหร่อันเนี้ยเจ้าของที่เป็นคนแจ้งได้เลย ดินสระหมดเท่าไหร่ ดินสระหมดไปเท่าไหร่ก็คือตามนั้นนะครับ ตามที่เราเหมากัน ส่วน งานที่ถมนะครับ ผมก็จะเก็บให้เรียบให้เนียนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอบพื้นที่ดินถมอะ ผมก็ดึง slope ให้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ดึง slope ให้รอบทุกทั้งแปลงนะครับ เนี่ยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะเพราะว่าผมเหมาเอาดินจากสระแล้วก็รวมปรับเกลี่ยด้วยนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจงานขุดนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับผม ทีมงานน.การช่างนครสวรรค์ยินดีบริการนะครับ ท่านใดสนใจ อยากโทรมาปรึกษาพูดคุยก็เบอร์เมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ งบประมาณสระนี้นะครับ งบประมาณสระนี้นะครับ แสนปลายๆนะครับ ไม่ถึง2แน่นอนครับ ไม่รวมท่อน้ำนะครับ งานขุดกับถมดินอย่างนี้นะครับ อยากได้งานดีมีคุณภาพแบบนี้ ติดต่อได้เลยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ